สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ รีวิวการจัดส่งต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะวันศุกร์ที่ 24 ออเดอร์ลูกค้าที่สั่งมานะคะ คิวส่งของใครกันบ้างนะคะ วันนี้ร้านเกษตรยุคใหม่เราก็กำลังรีแพ็คลงกล่องจัดส่งเหมือนเดิมทุกวันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ คิวส่งวันนี้นะคะ แจ้งเลขพัสดุเป็นช่วงค่ำเหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ พันไม้ร้านเกษตรยุคใหม่บริการจะส่งทั่วไทยทุกวันนะคะ จะส่งแบบแพ็คลงกล่องนะคะลงกล่องแบบนี้เลยนะคะ กล่องกระดาษนะคะ ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะส่งแบบรถกระบะรั้วรถ6ล้อรถ10ล้อนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นบริการจะส่งทั่วไทยนะคะ สนใจสายพันธุ์อะไรก็สอบถามละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจะส่งตามคิวตามออเดอร์ที่รับเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำสายพันธุ์ทุเรียนนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะให้ชมเป็นสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ไซส์ถุงเบอร์ 10 ต้นไม้สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด หมอนทองแคระวันนี้เรามีต้นพันธุ์นะคะ ต้นไม้ถุงเบอร์ 10 ไซส์สวยๆ ชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ต้นพันธุ์แบบเสียบยอดนะคะ ต้นไม้ของแท้จากประเทศอินโดเลยนะคะ ต้นไม้ลักษณะจะอยู่แบบนี้เลย พร้อมปลูกนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาทางไลน์สั่งซื้อได้เลยนะคะ ดูต้นไม้ให้เรียบร้อยก็ได้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ แนะนำให้ดูต้นไม้ทางคลิปวิดีโอให้ชัดเจนก่อน เข้ามาทางไลน์แล้วลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลาในการขอดูภาพทางไลน์นะคะ เพราะว่าทางร้านเราต้องรับออเดอร์จำนวนมากนะคะ ทีนี้ถ้าดูภาพทางไลน์จะล่าช้ากับลูกค้าเองนะคะ ลูกค้าดูให้ละเอียดก่อนนะคะ ถ้าถูกใจก็เข้าไปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดต้นละ 250 บาท เป็นชุดที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต้นไม้ไซส์ถุงเบอร์ 10 นะคะ ต้นไม้พร้อมปลูกไม้สวยมาก ชุดนี้กิ่งเยอะใบดกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ อันนี้เป็นหมอนทองแคระถุงเบอร์ 10 เหมือนกันนะคะ แต่ต้นไม้จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน หมอนทองแคระใบจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ ไม้ทรงพุ่มจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ให้ลูกค้าที่รับต้นไม้ไปแล้วก็จะ ดูได้ถึงความแตกต่าง แต่ชุดนี้ไม้สวยทุกต้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยลักษณะจะอยู่แบบนี้เลย ไม้สวยทุกต้น ทุเรียนสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซียไม่มีระยะไหนที่ไม่แตกยอดนะคะ จะแตกยอดตลอดสม่ำเสมอเลยนะคะ โตไวมากนะคะ ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศ ปลูกได้ทุกสภาพพื้นดินเลยนะคะ ปลูกได้ทุกจังหวัด ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ สำหรับลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะคะ แนะนำให้ปลูกเป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ ปลูกง่ายกว่าทุเรียนของไทยมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นมือใหม่อยากปลูกแล้วไม่ต้องกลัวว่าตายเลยนะคะ ต้นไม้จะทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อเชื้อโรคนะคะ ปลูกให้ผลผลิตไวด้วยนะคะ ปลูกไปไม่เกิน 2 ปีให้ผลผลิตแล้วนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด หมอนทองแคระมูซังคิงแคระแล้วก็แดงอินโดแคระนะคะ เป็นทุเรียนต้นเตี้ยนะคะ ให้ผลผลิตไวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย 1 กล่องนะคะ ใส่ได้ 4 ต้นนะคะ ค่าส่งกล่องอยู่ที่ 250 บาท บริการจะส่งทั่วไทย ราคาค่าส่งเท่ากันหมดทุกพื้นที่ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สั่งซื้อที่นี่ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ เราขายออนไลน์มา 10 ปีปีนี้แล้ว ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเพจไหน ช่องไหนนะคะแอบอ้างว่าเป็นทุเรียนเป็นต้นไม้ของร้านเกษตรยุคใหม่ เก็บเงินปลายทางไม่ใช่ที่นี่นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าที่ติดตามคลิปอยู่ก็จะรู้ดาวก็จะตะโกนบอกแบบนี้อยู่ทุกๆคลิป ทุกๆวัน ร้านนี้ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินก่อนส่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเดินทางมาคัดหน้าร้าน ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เปิดให้บริการ ปิดวันอาทิตย์ 1 วันนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาคัดหน้าร้านได้นะคะ ได้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มาแล้วนะคะ ไม่ได้เอารถบรรทุกมารถเก๋งมารถส่วนตัวมาเครื่องบิน มารถทัวร์มารถตู้อะไรก็ตามแต่เรามีรถบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้ามาเลือกต้นไม้มาคัดต้นไม้ได้เลย เรามีรถไปส่งให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อทางไลน์นะคะ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลย ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งอยู่หน้าคลิป ใส่เพิ่มเพื่อนนะคะ เป็น ID ไลน์หรือว่าใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เราจะ รับออเดอร์ทางไลน์นะคะ ที่โทรสั่งซื้อแบบนี้ไม่เอานะคะ โทรสั่งซื้อแล้วแบบเนี้ยลูกค้าจะวุ่นวายมากเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าซื้อร้านไหน ซื้อที่นี่ต้อง add ไลน์สั่งซื้อทางไลน์จะได้มีรายละเอียดในการโอนเงิน จะได้มีรายละเอียดประวัติการสั่งซื้อ ต้นไม้หักเสียหายลูกค้าสามารถส่งเข้ามาเคลมทางร้านได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ มันจะดีกับลูกค้า 100% เลยนะคะ สำหรับ ลูกค้าที่สั่งซื้อทางเพจแล้วแอบอ้างว่าเป็นของที่นี่ของเราไม่มีเก็บเงินปลายทาง ของเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ของเรามีร้านชัดเจนพอนะคะ ให้เลขบัญชีลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสืบดูได้เลยนะคะ ของเราไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ที่นี่ สำหรับ ที่สั่งซื้อเก็บปลายทางต้นละ 99 บาท 4 ต้นแถม 1 เก็บปลายทางส่งฟรีแบบเนี้ยพอ จ่ายเงินให้ขนส่งแล้วปิดเพจหนีแบบนี้ทางที่นี่ไม่มีแบบนั้นนะคะ ต้นไม้ก็ ที่ให้ดูเลย โพสต์ชุดไหนส่งชุดนั้นนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะลืมไปดูชุดนู้นชุดนี้นะคะ อันนี้ชุดใหม่ล่าสุดตอนนี้ร้านเกษตรยุคใหม่เราส่งชุดนี้นะคะ ลูกค้าดูเลยไม้สวยมาก ส่งเป็นชุดที่กำลังโพสต์ให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะแคระอินโดหมอนทองแคระก็จะส่งเป็นชุดนี้ไม้สวยมากนะคะ ลูกค้าสวยทุกต้นลูกค้าซื้อที่นี่ไม่ต้องกลัวได้ของตรงปกสั่งซื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่าสั่งซื้อบางท่านลูกค้าสั่งมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะคะ ต้นไม้ที่นี่ของเรารับประกันของแท้ของสวยตรงปกแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะแนะนำส้มโอทับทิมสยามต้นพันธุ์แบบเสียบยอดด้วยนะคะ ที่เราคัดออกมาเตรียมที่จะลงกล่องให้ลูกค้าอยู่ตรงนี้เลย ไม้สวยมากนะคะ ต้นพันธุ์ชุดใหม่แบบเสียบยอดนะคะ ต้นไม้แบบเสียบยอดปลูกแล้วให้ผลผลิตไวนะคะ ปลูกไปแค่1 ปีนะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ต้นพันธุ์แบบเสียบยอด ลูกค้าเอาไปปลูกแล้วเนื้อแดงฉ่ำไม่ต้องกลัวว่าเนื้อจะเป็นเกงเกอร์นะคะ เนื้อจะแข็งนะคะ เนื้อจะแข็ง เนื้อจะเป็นสารตายนะคะ อันนี้ของเราแบบเสียบยอด ปลูกแล้วแกะเนื้อออกมาเนื้อแดงฉ่ำนะคะ หวานฉ่ำอร่อยด้วยนะคะส้มโอทับทิมสยามของแท้เลยนะคะ ต้นพันธุ์แบบเสียบยอด ต้นละ 180 บาทถ้วนนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ ดาวยังขาย 180 บาทอยู่นะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะขึ้นราคาปกติแล้วต้นละ 200 บาทหมดโปรแล้วนะคะ เพราะว่าโปรเนี่ยเราขายช่วงหน้าแล้ง 180 บาทนะคะ หมดโปรก็200 บาทราคาตามปกติเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากได้ราคา 180 บาทอยู่ก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ สิ้นเดือนนี้ราคาก็จะเป็นราคาปกติคือต้นละ 200 บาท หมดชุดโปรนะคะ ต้นไม้สวยมากนะคะ ไซส์ 90 ถึง 1 เมตรเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแบบแพ็คลองกล่อง กล่องหนึ่งใส่ได้ 4 ต้นนะคะ ถ้าจะส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์ใส่ได้ 100 ถึง 120 ต้นนะคะ การจะส่งทั่วไทยแต่ละพื้นที่ ค่าส่งไม่เท่ากันนะคะนี่ส้มโอทับทิมสยามแบบเสียบยอดของเราของแท้แน่นอน จะมีป้ายชื่อแบบนี้ให้ลูกค้าทุกต้นนะคะ ติดป้ายชื่อต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามร้านเกษตรยุคใหม่ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าที่ ไปโดนเพจปลอมแล้วแคปภาพไปแล้วพอได้ของแล้ว จ่ายเงินกับขนส่งแล้วทีนี้ไม่ได้ของแบบนี้ อันนั้นก็คือเพจปลอมที่ขโมยภาพไปดาวก็แจ้งตลอดเลยนะคะ ว่าต้นไม้โดนเพจปลอมขโมยภาพไปขาย แล้วส่งของให้ลูกค้าไม่ตรงปก แล้วลูกค้าก็จะโทรมาด่าดาวที่นี่ ว่าส่งของไม่ตรงปกจริง ๆ แล้วอันนั้นไม่ใช่ร้านของเกษตรยุคใหม่นะคะ ร้านที่นี่เราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ที่นี่ไม่เก็บปลายทาง แต่ที่ลูกค้าโดนหลอกกันคือเก็บภาพไปลง แล้วส่งให้ของไม่เหมือนที่นี่เพราะเขาไม่มีของของเรานะคะ ทีเนี้ยเก็บปลายทางด้วย ลูกค้าซื้อทันทีเก็บปลายทาง แต่อันนั้นแหละคือโดนหลอกทันทีนะคะ จ่ายเงินกับขนส่งแล้ว แกะกล่องออกมามันไม่ใช่นะคะ แล้วเขาปิดเพจหนีแบบนั้นเยอะมากนะคะ ลูกค้าฟังให้ดีนะ ที่นี่เราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินก่อนส่งมีรายละเอียดหน้าไลน์ในการสั่งซื้อนะคะ หากเสียหายลูกค้าสามารถส่งเข้ามาเคลมได้ กับทางร้านของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าอยากได้ต้นไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ของสวยตรงปกแบบนี้นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ที่นี่จำหน่ายออนไลน์มาปีที่ 10 แล้วไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าอย่าโดนหลอกนะ เราก็บอกกันเป็นประจำลูกค้าก็โดนหลอกกันทุกวันนะคะ ลูกค้าดูให้ดีๆนะคะ ที่นี่เรามีพันไม้ผลทุกชนิดเยอะแยะมากมายบริการส่งทั่วไทยไม่มีเก็บปลายทางนะคะสำหรับวันนี้ออเดอร์ของใครบ้างทางไลน์แจ้งเลขพัสดุเป็นช่วงค่ำเหมือนเดิมทุกวันนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ